มันโท เร็วๆตั้งใจออกหน่อยลูก ไปหาที่นอนไป ไปที่นอนคลอดไปเร็วๆเดี๋ยวแม่ช่วยเร็วๆนอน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 ลูกนอน นอนใจนอนนอน ไม่ยืนเบ่ง แล้วยืนเบ่งแม่จะช่วยหนูยังไงเนี่ยเฮ้ย มันก็ไม่มีแรงสิลูก เบ่งเข้า เร็ว เบ่งเข้าเบ่งเร็วเร็ว เบ่งปากเบี้ยวเลยลูกเอ้ย นอนเบ่งไหมลูก เดี๋ยวไปช่วยก่อนเดี๋ยวแม่ช่วยอ่ะเบ่งเข้า เออไม่ต้องฟ้องหนูปวดท้องก็เร็วๆเข้า มันโทรมา โอ้โหหนูปวดท้องเหรอลูกอ่ะเบ่งเข้าแม่ช่วยโอเคปะเออเบ่งเข้าลูกปะเร็ว เร็ว